สวัสดีครับ ตอนนี้ผมป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นยังไงลูก
มันเป็นเหมือนไข้เลือดออก
อ๋อ งั้นก็โรคไข้เลือดออก <laughs> แล้วบอกไม่รู้ แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง อั่งเปารู้สึก
มันคัน
คันตรงไหนข้างหน้าผากนี่เหรอ
คันตรงหน้าผาก
อื
แล้วก็คันลิ้นด้วย
ม อืม
อืม
สู้ๆนะครับ
ครับ
แล้ว
อร่อยดี
สาเหตุเกิดจากอะไรครับไข้เลือดออก
สาเหตุเกิดจาก
อันนี้ไม้เท่าไหร่
อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ายุงกัดครับ
ไม้กี่บาท ห้าบาท
อื
อันนี้ไม้กี่บาทนะ
ม ยุงที่ไหนกัดครับ
อืม ยุงที่โลกครับ
โรคไหนครับ
โลกนี้ครับ
อืม
หมูสะเต๊ะไม้สิบบาท
มีการกินโชว์ด้วย
ค่ะ
ฮะ
โอ้ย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 โอเค บ๊ายบาย